และนี่คือสมาร์ทโฟนที่เป็น partner อย่างเป็นทางการของการแข่งขัน PUBG Mobile National Championship 2025 เห็นเลยว่าเล่น PUBG ลื่นตาแตก 120 เฟรม กับ Infinix Note 50 Pro Plus รุ่นนี้ครับ บอกเลยว่าจัดเต็มทั้งเรื่องของตัวเครื่องสเปค งานดีไซน์ เพราะว่านี่มาพร้อมกับชิป Dimensity 8350 พ่วงมาด้วย AI แบบ One Tap แตะครั้งเดียวพร้อมใช้งาน สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ เราอยู่กับสมาร์ทโฟนที่แฟน Infinix หลายคนน่าจะรอคอยกันครับ เพราะว่าตัวนี้คืออัปเกรดสเปคขึ้นมา รวมถึงเรื่องของงานดีไซน์ด้วยนะครับ กับ Infinix Note 50 Pro Plus 5G ตัวนี้คือเรียกว่าถ้าเกิดดูเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องนะครับ จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนครับ อารมณ์เหมือนกับผสมผสานดีไซน์ของตัว Hot 50 เข้ากับตัว GT 20 Pro นะครับ ให้ออกมามีความดูเรียบหรูมากขึ้นนะครับ กับการออกแบบโทนสีในสไตล์แบบค่อนข้างจะ monotone ประมาณหนึ่งครับ ทั้งเรื่องของบริเวณฝาหลังครับ เน้นความเรียบง่ายมินิมอลแบบนี้เลย แต่ก็จะมีการฉีกในส่วนของตัวโมดูลกล้องครับ ให้ดูมีความแหวกแนวมากขึ้น มีการจัดวางเป็น layer ดูมีมิตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยที่จะสว่างขึ้นมาพร้อมกับลูกเล่นของตัวแสงไฟนะครับ ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนเข้ามา หรือว่าตอนที่เราเล่นเกมอยู่ แล้วก็มีการใส่ detail ไว้ด้วยนะครับผมว่านี่แหละครับคือกล้อง 50 ล้านพิกเซลที่มาพร้อมกับระบบซูม 100 เท่าครับสลักเอาไว้ที่บริเวณฐานของโมดูลกล้องตรงนี้ แต่ในความที่รอบนี้ครับ Infinix จับมือกับ PUBG Mobile ครับเป็นสปอนเซอร์หลักของการแข่งรอบนี้ด้วยเนี่ยโทนสี Titanium Grey ในมือเราตอนนี้อาจจะดูเรียบเกินไปนะครับ จริงๆแล้วยังมีอีก 2 สีนะครับตัวของ Enchanted Purple อันนั้นจะออกมาในโทนสีม่วงเลยดูลึกลับนะครับดูน่าค้นหาเหมือนกัน แต่โทนสีที่เหมาะกับสายเกมจริงจังเนี่ยต้องไปดูตัว Racing Edition ครับที่มีการเลือกใช้ลวดลายนะครับของเหมือนกับพวกรถแข่ง speed ความเร็วนะครับมาพาดผ่านกลางตัวเครื่อง บอกเลยว่าถ้าเป็นสายเกมนะครับผมเชียร์ไปเล่นสี Racing Edition ครับสวยจริงๆแต่ถ้าเกิดมาดูฝั่งของตัวหน้าจอกันบ้างนะครับอันนี้คือลวดลายของ Viper ที่มีลักษณะรูป diamond นะครับหรือเป็นลักษณะของเพชรนั่นเอง เรียกว่า sync กับในส่วนของตัวโมดูลกล้องหลังที่ออกแบบมาเป็นลักษณะเหมือนกับ diamond cut หรือเป็นรูปทรงเพชรด้วย แต่ที่อยากให้สังเกตกันครับก็คือส่วนของตัวจอภาพที่ครั้งนี้นะครับเลือกใช้เป็น flat screen ครับจอแบนเหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะ เรียกว่าจัดสเปคมาเอาใจสายเกมกันแบบจริงจังเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูเรื่องของความสวยงามเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของตัวเฟรมด้านข้างครับที่มีการขัดด้วยทรายเซอร์โคเนียมนะครับบอกว่าให้ผิวสัมผัสที่ smooth ครับผมเรียกว่าละมุนนิ้วมากๆ ตอนจับตอนถือใช้งานนะครับเป็นแบบโลหะขัดด้านมาสวยงามเลยทีเดียว โดยตัววัสดุนะครับยังมีการเสริมความแข็งแรงทนทานนะครับผมด้วยโลหะนะครับ armor alloy ทั้งตัวเหล็กดามัสกัสและ craft ด้วยโลหะอากาศยานนะครับงานนี้คือการันตีถึงความแข็งแรงทนทานได้แน่นอนนะครับแล้วก็ภายในยังมีโครงสร้างที่เอาไว้ช่วยป้องกันหากมีการทำเครื่องตกหล่นนะครับจะไม่มีการส่งแรงกระเทือนไปถึงตัวเมนบอร์ดภายใน เรียกว่าวงจรไม่มีทางเสียหาย แถมมาพร้อมกับมาตรฐาน IP64 นะครับ ทนฝุ่นทนน้ำได้ครับ เจอฝนไม่เป็นไร เจอพวกสปริงเกอร์เดินเล่นในสวนก็ไม่มีปัญหาครับ หรือว่าแต่วางบนโต๊ะมีน้ำไหลมาก็สามารถหยิบขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดได้ เรียกว่ามีการช่วยป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเครื่องได้ประมาณหนึ่งเลย และตะกี้ตอนที่เราหมุนให้ดูรอบเครื่องนะครับ ถ้าเกิดสังเกตคือด้านบนเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ด้วยว่า JBL Sound นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ครับมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอปรับจูนเสียงมาโดยทาง JBL ให้ด้วย และตำแหน่งที่จัดวางเอาไว้นะครับ ก็เรียกว่าเพื่อสร้างมิติของเสียงซ้ายและขวาได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่ามีลำโพงที่เจาะช่องไว้ที่ด้านบนของตัวเครื่อง แล้วก็ลำโพงที่เจาะเอาไว้บริเวณด้านล่างนะครับ เรียกว่าเป็นมิติของเสียงที่ออกซ้ายและขวาอย่างเต็มรูปแบบนะครับ และแน่นอนครับในเมื่อรุ่นนี้เป็นสปอนของงานเกมระดับโลกอย่าง PUBG นะครับ รอบนี้ก็เลยขอ test เรื่องของการเล่นเกมก่อนเลยละกัน กับตัวชิป Dimensity 8350 นะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตตัวใหม่เปิดตัวปลายปีที่แล้วเองนะครับ กับความเร็วแรงระดับ 8 แกนนะครับ ผลิตที่ 4 นาโนเมตร โดยจากการทดสอบนะครับ เปิด PUBG มาก็คือสามารถจะเลือกปรับกราฟิกไป smooth ดัน frame มันไปที่ Ultra Extreme นะครับ เรียกว่าลื่นไหลสุดๆ จะหมุนกล้องไปตอนไหนระหว่างการเล่นนะครับ ค่าเฉลี่ย frame rate วิ่งที่ 115 ถึง 120 fps เลย แถมชุดลำโพงสเตอริโอจาก JBL นะครับ งานนี้คือแยกเสียงซ้ายขวาได้ดีมากๆครับ เรียกว่าเงี่ยหูฟังระหว่างการเล่นได้เลยว่า เฮ้ย สเต็ปเท้านี่มาจากทางซ้ายหรือทางขวา หลังจากที่ลองเล่นไปประมาณ 5-6 นาทีนะครับผมก็แอบรู้สึกได้ว่าตัวเครื่องมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวชิปเซตแล้วก็ตัวแผงระบายความร้อนนะครับผม และพอหลังจากเล่นไป 10 นาทีนะครับผมก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่า frame rate ขยับลงมาประมาณหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณ 103ถึง 110 เฟรมนะครับแต่ถือว่าลื่นอยู่ มาต่อกันที่ ROV นะครับ อันนี้คือเปิดกราฟิกสูงเปิด 60 เฟรมครับ ลื่นๆ สบายๆ ทั้งเกมนะครับ ไม่เจอการ touch หลุดหรือว่าปล่อย skill ปล่อย ulti ผิดจังหวะนะครับ งานนี้คือทั้งเรื่องของความลื่นไหล และก็ touch screen ครับทำได้ดีเลย ส่วนใครที่ชอบเล่นเกมรถแข่งนะครับผมอย่าง Asphalt Legends ตัวนี้ก็สามารถจะเลือกเปิดกราฟิกสูงได้นะครับผม 60 เฟรม เรียกว่าแสงสีเงานะครับทำได้ดีเลย แถมยังสามารถใช้ตัวของ gyroscope นะครับในการควบคุมตัวรถได้ด้วยเวลาเลี้ยวเวลาเข้าโค้ง มาต่อที่เกมกินสเปคสุดๆนะครับผมอย่าง Genshin Impact กันบ้างนะครับ ตัวนี้ลองเปิดกราฟิกสูงแล้วก็ 60 เฟรมครับเพื่อจะลองเล่นดูก็ปรากฏว่าสามารถเล่นได้นะครับผมแต่สักพักหนึ่งเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพอตัวเครื่องอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้น frame rate ของระหว่างการที่เล่นอยู่เนี่ยอาจจะ drop มาประมาณ 40 เฟรมได้เหมือนกัน แต่ลืมว่าใน Infinix ครับจะมีส่วนของตัว X Boost นะครับเป็นโหมดที่เอาไว้ช่วยปรับจูนการเล่นเกมนะครับเราสามารถเลือกปรับโหมดประหยัดพลังงานเน้นเล่นยาวๆโหมดสมดุล หรือว่าจะเป็นโหมดประสิทธิภาพกับเน้นความเร็วแรงได้ เราก็เลยจะลองเปิดโหมดประสิทธิภาพดูนะครับผมว่าตัว frame rate เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งพอเปิดไปแล้วนะครับค่าเฉลี่ยของเฟรมก็ดีขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ 52-55 เฟรม แต่ว่าตัวเครื่องก็จะร้อนมากขึ้นด้วย และจริงๆตัว X Boost นะครับยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมด้วยก็คือส่วนของตัว AI เปลี่ยนเสียงครับบางทีไปเล่น ROV PUBG แล้วอยากให้มีคนมาช่วยบ้างครับมาช่วยนำมาช่วยตี้มาช่วยอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนเสียงเป็นผู้หญิงไปเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครเล่น Discord ก็ลองใช้ดูครับ เปลี่ยนเสียง Discord ได้ด้วย
สบายดีนะครับทุกคน สบายดีนะครับทุกคน
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดอยากเล่นยาวๆเนี่ยแนะนำให้เลือกเปิดกราฟิกระดับกลาง แล้วก็เล่นที่ 60 เฟรมครับ อันเนี้ยระหว่างที่เล่นไปอุณหภูมิตัวเครื่องก็จะไม่สูงมาก แล้วก็สามารถเล่นที่ frame rate นี้ได้ต่อเนื่องยาวๆครับ โดยระหว่างที่เล่นเกมอยู่นะครับเราก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเครื่องที่มันเฟรมโลหะแบบนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของสัญญาณนะครับพวก 5G Wi-Fi หรือเปล่าตอนที่เล่นเกมอยู่ แต่ว่า Infinix ครับมีการดีไซน์นะครับในส่วนของสัญญาณออกมาให้แบบวางไว้รอบตัวเครื่องเลย ซึ่งช่องสัญญาณตรงนี้นะครับที่เจาะเอาไว้เนี่ยมันก็ช่วยทั้งเรื่องของ Wi-Fi 4G 5G และก็ตัวของดาวเทียมด้วยเผื่อใครใช้ GPS ในการนำทางนะครับ รุ่นนี้รองรับเป็น Dual Frequency ครับมีทั้ง L1 แล้วก็ L5 จากที่ test เกมให้ดูไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 เกมด้วยกัน เรามาดูพลังของตัวชิปเซ็ตและตัวเครื่อง Infinix กันดีกว่านะครับ รอบนี้อย่างที่บอกไปครับ ตัวชิปเป็น Dimensity 8350 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 12 GB และความจำภายใน 256 นะครับ เริ่มจากตัวของ Geekbench ครับ คะแนนที่ออกมาของตัว Geekbench นั้นทำคะแนน Single Core ไปที่ 1,202 คะแนน แล้วก็ Multi Core ที่ 4,049 คะแนน ส่วน Antutu Benchmark นะครับทำคะแนนไปที่ 1,288,000 คะแนนนะครับ ถ้าเกิดสังเกตเนี่ย จะมีคะแนนของฝั่ง CPU ที่ 226,000 นะครับ GPU หรือว่ากราฟิกครับ ดีดขึ้นมาถึง 500,000 Memory นะครับ 306,000 แล้วก็ UX ที่ 255,000 ครับ ส่วน 3D Mark Wildlife Stress Test นะครับผมทำคะแนนออกมาสูงสุดอยู่ที่ 9,940 คะแนนนะครับ แล้วก็ต่ำสุด 7,236 โดยมีค่าความนิ่งครับประมาณ 72.8%ซึ่งในระหว่างที่มีการทดสอบ Benchmark นะครับ ก็จะสังเกตเห็นคล้ายกับตอนที่เราเล่นเกมครับ คือเมื่ออุณหภูมิของตัวชิปเนี่ยเริ่มอุ่นเริ่มร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ จะสังเกตได้จากตัว 3D Mark นะครับ มันจะเลือกที่drop ประสิทธิภาพของตัวเครื่องลงมาด้วย อย่างตัวของ Antutu นะครับ อุณหภูมิของตัวชิปเนี่ยขึ้นไปประมาณ 7.9 องศานะครับ เรียกว่าไต่จาก 33.6 ขึ้นมาเป็น 41.5 ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นซิลิคอนคาร์บอนเรียกว่าเก็บประจุได้ดีขึ้น และยังรองรับการชาร์จสูงสุดครับถึง 100 วัตต์ และใครที่เป็นสายเกมครับ ตัวนี้คือมีระบบ Bypass Charging นะครับ ก็คือสามารถเสียบสายชาร์จนะครับ เล่นเกมเปิด Bypass ไปด้วยได้นะครับ ซึ่งระหว่างการใช้งานโหมดนี้นะครับ ไฟจะวิ่งเข้าที่ตัวเมนบอร์ดกับชิปโดยตรงนะครับ ไม่มีการวิ่งผ่านแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นตอนที่เล่นอยู่ก็จะไม่มีความร้อนสะสม แล้วก็จะมีการชาร์จแบตเตอรี่ให้เสีย cycle ด้วย ส่วนหลาย ๆ คนที่กลัวว่าไอ้พวกระบบชาร์จไวเนี่ย เฮ้ย บางทีมันชาร์จไวแล้วมันเสื่อมเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ เขามีตัวชิปที่ไว้ควบคุมเรื่องของกระแสไฟและการใช้พลังงานนะครับ Cheetah X2 ที่เราสามารถจะเลือกตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ เรื่องของการชาร์จ อย่างเช่น เลือกชาร์จแบบ save อายุแบตเตอรี่ก็คือประมาณ 10-95% นะครับ ไม่ต้องชาร์จเต็ม cycle เพื่อให้เราสามารถใช้งานเครื่องและแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากขึ้นเรียกว่าทั้งเรื่องของการชาร์จและก็แบตเตอรี่นะครับครอบคลุมมากๆ อย่างระบบชาร์จไวนะครับสูงสุด 100 วัตต์ ชาร์จไร้สายสูงสุดอีก 50 วัตต์ และสามารถ reverse charging ให้อุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็ยังมีออปชันให้เลือกเปิดใช้งานด้วยนะครับ อย่างไอตัว Hyper Charge นะครับแรงสุดเนี่ย1-100% 36 นาทีครับแบตเต็มแล้ว แล้วก็ยังมีโหมด Smart ครับกับโหมด Low Temperature ครับเอาไว้คุมอุณหภูมิของการชาร์จแบตเตอรี่ไม่ให้สูงเกินไป เป็นการถนอมแบตอีกทางหนึ่ง ซึ่งชุดกล้องหลังรอบนี้ของ Infinix Note 50 Pro Plus 5G นะครับ เลือกใส่มาเฮ้ยมีดูหลายรูหลายกล้องมาก ใช้งานได้จริงกี่ตัว ครั้งนี้ครับใช้งานได้ครบ 3 กล้องเลยนะครับ ทั้งตัวกล้องหลัก Ultra Wide แล้วก็ Periscope Telephoto โดยตัวกล้องหลักครับใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX896 นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องซูมนะครับ Periscope Telephoto นั้นชุดเร็ว Optical Zoom อยู่ที่ 3 เท่านะครับ แล้วก็ซูมแบบ Lossless ประมาณ 6 เท่า ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ซึ่งจากที่ถ่ายนะครับผมในระยะของการซูมเนี่ยระยะ Optical 3 เท่าคมชัดดีครับ เพราะว่าเป็นระยะของตัวซูมเลนส์หลักอยู่แล้วเนาะ ส่วนเรื่องของระยะซูม lossless 6 เท่าครับ ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ โดยระยะที่เราลองถ่ายแล้วดันซูมไปไกลสุดๆ แล้วถือว่าโอเค พร้อมแชร์ต่อตามโซเชียลได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 เท่านะครับ และด้วยความที่มันมีทั้งตัวกันสั่นนะครับ OIS แล้วก็ระบบกันสั่นตอนที่เราซูมไกลๆกับตัวซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็เลยช่วยให้เวลาที่เราซูมไกลๆแล้ว ช่วยล็อกให้มือเรานิ่งแล้วกดชัตเตอร์ถ่ายมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย และอย่างหนึ่งที่ตัวเลนส์ telephoto มาช่วยเสริมนะครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายพวกโหมด Portrait นี่แหละครับ เหมือนกับระยะที่มันเป็นระยะเหมาะกับการถ่าย Portrait มากขึ้น ฉากหลังถูกดึงเข้ามาครับให้ดูมีมิติเวลาเราถ่ายภาพ Portrait กับระยะของตัวเลนส์ที่ประมาณ 70 มิลนะครับถือว่าทำได้ดีเลย โดยตัวซอฟต์แวร์ครับสามารถเปิดทั้งเรื่องของ Beauty นะครับแล้วก็ค่า F หรือว่าค่าเบลอฉากหลังนะครับพร้อมกันได้ และมีส่วนของตัว AI Body มาด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถเปิด 3 ออปชันพร้อมกันในการถ่าย Portrait ได้แล้วซึ่งดูจากเมนูกล้องครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยเรียกว่าระยะในการถ่ายภาพก็ถือว่าเซตมาให้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ อย่างตัว Ultra Wide อยู่ที่ 0.6 เท่านะครับ แล้วก็กล้องหลัก 1 เท่า ตัวระยะ 2 เท่าจะเป็นการใช้ตัวเซ็นเซอร์หลักนะครับ ในการ crop เข้าไปเป็น In-Sensor Zoom นะครับ ถ้าเกิดขยับไปที่ระยะ 3 เท่า 6 เท่า ก็จะกลายเป็นการใช้ตัวกล้อง telephoto แล้ว แล้วถ้าเกิดดูจากภาพของตัวกล้องหลักนะครับ เรียกว่าเรื่องของสีสันความคมชัดรายละเอียดทำได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของสีเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการจูนให้มันแอบสดนะครับ มี vibrant เพิ่มอีกหน่อยนึง เรียกว่าใครอยากได้ภาพในโทนธรรมชาติหน่อยครับ สามารถเลือกโหมด Standard ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สีมันสดๆมาเลยเนี่ย เลือกโหมด Bright ได้ครับ มันจะช่วยดึงเรื่องของพวกแม่สีขึ้นมาอีก เรียกว่าพวกสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินเนี่ยมันจะเข้มขึ้นมาอีกหน่อย ส่วนในฝั่งฟิลเตอร์ก็จะมี 3 รูปแบบครับ Original Strong ก็จะเป็นการดึง contrast ให้จัดๆ แล้วก็ Vintage ครับที่จะออกมาแนวพวกกล้องสมัยเก่าเลยนะครับ โทนออกจะแบบม่วงๆแดงๆ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ อันนี้ 8 ล้านพิกเซลนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายพวกวิวภาพกว้างๆ landscape นะครับ แต่ว่าไม่เหมาะกับการเอามา crop เอามาใช้งานต่อเพิ่มเติมเท่าไหร่ คือถ่ายมาแล้วก็ประมาณนั่นแหละ เพราะว่าเซ็นเซอร์ความละเอียดมันแค่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ตัวนี้ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ ความคมชัดรายละเอียดนะครับ เวลาถ่ายมาเปิด Beauty ก็คือหน้าเนียนใสเลยนะครับ แล้วก็ในโหมด Portrait เองก็สามารถละลายหลังได้ค่อนข้างดีนะครับ การแยก Object นะครับ ขอบภาพเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างเนียนเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของระบบ AI Algorithm นะครับที่ช่วยประมวลผลเรื่องของการถ่ายภาพออกมาเวลาแสงน้อย เวลาย้อนแสง หรือว่าพวก Portrait เนี่ยมันช่วยทั้งการลด noise แล้วก็เพิ่ม Dynamic Range ได้ดีเลยทีเดียว ส่วนฟีเจอร์เสริมสำหรับคนที่ชอบเล่นกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้งโหมด Street ครับ เน้นเรื่องของการถ่ายภาพไวๆ แบบ Snapshot นะครับ โดยจะมีการสลับตัวเลขระยะนะครับ ให้กลายเป็นลักษณะของตัวกล้องก็คือเป็น 24 มิลถึง 70 มิลนะครับ ให้การถ่ายภาพหรือคนที่แบบเป็นช่างกล้องเนี่ยสนุกมากขึ้น รวมถึงมี Long Exposure นะครับในการเปิดชัตเตอร์ค้างไว้นานๆ แล้วก็ในส่วนของตัว Sky Shop ที่ไว้ปรับเปลี่ยนสีท้องฟ้าด้วย ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นกล้องหลังทั้งตัวกล้องหลักแล้วก็ telephoto เนี่ยสามารถเลือกถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด 4K 60 เฟรมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินถ่ายปกติเนี่ยจะเรื่องของการสั่นอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เราสามารถเลือกเปิด Ultra Steady ช่วยได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเปิด Ultra Steady นะครับ มันก็จะมีการ crop ภาพของตัววิดีโอเข้ามาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเอาไว้ช่วยชดเชยเวลาที่เดินแล้วมีอาการสั่นนะครับ ภาพจะดูนิ่งขึ้น แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฟรมก็จะแคบลงด้วย เช่นเดียวกับตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 30 เฟรมได้ครับ โหมดปกติไม่ได้เปิดกันสั่นเนาะ ก็จะได้ภาพกว้างแบบถือ vlog เดินได้มีวิวข้างหลังด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัว Steady เพิ่มเข้าไป อันเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันถูก crop เข้ามาเหลือแค่ประมาณหน้าแล้วก็ส่วนอกแค่นี้เลยในการที่แบบถือระยะของแขนนะครับ ถ้าเปิดกันสั่นไปด้วย หลังจากถ่ายภาพเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวแกลเลอรี่เองก็จะมี AI มาช่วยเสริมนะครับ อย่างเช่นการลบคนลบของหรือว่าสิ่งอะไรที่มันเกินเข้ามาในภาพเรานะครับ งานนี้ครับหลังจากถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูในแกลเลอรี่เอง ต้องการจะแต่งภาพลบคนลบของอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ตัว AI Eraser ได้นะครับ แต่อยากจะบอกว่ามีอะไรที่มันง่ายกว่านั้นครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ารอบนี้ตัว Infinix ครับมีการ integrate เรื่องของตัว AI นะครับ DeepSeek R1 เข้ามาด้วย ซึ่งมันสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ จากการกดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะครับ อย่างนี้เราไล่มาที่ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ผมเจอภาพนี้ ผมอยากขยายภาพให้มันกว้างขึ้น เอาจริงแล้วอันเนี้ยในเมนู AI ของตัว Gallery ไม่มีนะ ผมก็แค่กดแล้วก็พูดว่า Can you expand this image?
อย่างเดียวนะครับว่าสามารถสั่งงานได้เลยนะครับ จะให้ลบคนลบของจากภาพก็พูดบอกมันได้ เพียงแต่ว่าตอนที่ทดสอบนะครับ DeepSeek R1 ตัวนี้เนี่ยภาษาอังกฤษมันเข้าใจแล้วก็ทำได้ง่ายกว่า เพราะดูเหมือนว่าตัวระบบยังไม่รองรับภาษาไทยขนาดนั้นนะครับ ได้เห็น Flowlax AI ในการแต่งภาพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ารอบนี้ AI บน Infinix เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เรามาดูการสรุปคอนเทนต์บนหน้าจอนะครับ พวกไฟล์เอกสารหรือว่าการควบคุมต่างๆเนี่ยสามารถพูดคุยสั่งมันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรออกเปิดปิดบลูทูธหรือเป็นการแก้แผนภาพอัตโนมัติครับ อย่างที่เรา demo ไปแล้ว มีตัว Smart Translate นะครับ สามารถแปลข้อความบนหน้าจอได้ แค่เอาสองนิ้วจิ้มลงไปครับ แล้วก็ลากให้คลุมส่วนของที่ต้องการจะแปลนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ มี AI Writing นะครับมาช่วยปรับแก้ไขเรื่องของการสะกดการใช้คำนะครับ แค่กดค้างที่ข้อความที่ต้องการจะปรับแก้ไขหรือตัวประโยคนะครับ มันก็สามารถจะแนะนำแล้วก็ปรับให้เราได้ แล้วยังมี AI Note นะครับที่ช่วยเปลี่ยนภาพร่างภาพลายมือของเรานะครับ ให้กลายเป็นรูปภาพ AI Gen ขึ้นมา จากที่ลองใช้งานมานะครับ หลายฟีเจอร์ในฝั่ง AI ก็รองรับภาษาไทยแล้วนะครับ แต่เอาจริงถ้าเกิดอยากใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพเองเนี่ย ก็ยังคงเป็นภาษาอังกฤษที่มันเข้าใจได้มากกว่านะครับ ก็คาดหวังว่าหลังจากมีการอัปเดต หรือว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย ตัวของระบบ AI Flowlax ก็น่าจะรองรับภาษาไทยได้ดีขึ้น แล้วมาสรุปสเปคของเจ้า Infinix Note 50 Pro Plus 5G กันนะครับ ส่งท้ายกันดีกว่า รุ่นนี้ครับ หน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 144 Hz นะครับ สว่างสูงสุด 1,300 nit ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 8350 นะครับ RAM 12 GB โดยความจำภายใน 256 นะครับ ซึ่งเป็นสเปคของเครื่องที่เรารีวิวในคลิปนี้เลย โดยทาง Infinix ครับก็เลือกวางจำหน่ายทั้งหมด 3 สีครบเลยนะครับในบ้านเราทั้งตัวของสี Titanium Grey แล้วก็จะมีสีม่วง Enchanted Purple รวมถึงสีพิเศษอย่าง Racing Edition โดยมาในสเปคเดียวความจุเดียวครับ RAM 12 GB โดยความจำภายใน 256 นะครับเขาราคาเปิดตัวมาที่ 13,999 บาท พร้อมวางขายตั้งแต่ 29 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ โดยจะรับของแถมเป็นตัว Gift Box ไปด้วย นอกจากรุ่น 50 Pro Plus 5G นะครับ ยังมีรุ่น Infinix Note 50 Pro 4G นะครับ โดยความแตกต่างก็จะมีเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะครับที่ปรับเป็น Helio G100 กับตัวชุดกล้องหลังที่จะขาดตัวเลนส์ Periscope Zoom นะครับตัดออกไปราคาอยู่ที่ 8,499 บาท ยังไม่ได้หมดครับ ใครหาตัวประหยัดสุดนะครับ Note 50 Series เองก็ยังมีตัวของ Infinix Note 50s 5G ครับ แต่จะมาในดีไซน์จอโค้งกับชิป Dimensity 7300 RAM 8 และความจำ 256 นะครับ ที่ราคา 7,999 บาท และนี่คือ Infinix Note 50 Series นะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนงบถึงตัวไหนก็อย่าลืมไปจับจองกันได้นะครับ วันนี้ผมพัดกับพวกเราทีม droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ